สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กะสิพาพ่อแม่พี่น้องมากินตำผลไม้รวมมาเบิ่งเด้อพี่น้องสิมีหยังแหน่ มาดูกันเลย อันนี้จะเป็นบักซีดาเด้อพี่น้องบักซีดา อันนี้ข้าวโพดข้าวโพดนะคะ อันนี้จะเป็นแก้วมังกร แอปเปิ้ล ข้าวซ้ำนี่แหละจ้ะ ข้าวข้าวซ้ำนี่แหละพี่น้อง มามากินกันเลยนี่ก็สิเป็นตำก็สิ ตำ ใส่บักเขือเทศใส่ปลากรอบใส่ถั่วดินเด้อพี่น้องมันจะเป็นแบบ ตำตำไทยละมั้ง ตำคล้ายๆตำไทยเนาะตำผลไม้ตำบ่ใส่ปลาแดกหั้นนะ อืมใส่อยู่พี่น้องใส่ปลาแดกอยู่ <laughs> มามากินนำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็กินผู้เดียวเด้อพี่น้อง เฮ็ดคลิปเมื่อวานก็ไลฟ์สด ลองไลฟ์เบิ่งนะพี่น้องลองไลฟ์สดเบิ่ง บ่ทันมีคนเบิ่งเลยพี่น้อง มานี่ อืม แซ่บพี่น้อง รสจัด อืม เปรี้ยวๆหวานๆเนาะพี่น้อง วันนี้ฝนก็ตกเด้อพี่น้องฝนนั่นเซาตกแล้วจั่งค่อยย่างออกไปซื้อได้ ลงแหน่บ่ลงแหน่ก็ขออภัยเด้อพี่น้อง บ่มีผักเลยพี่น้อง แก้วมังกร ใส่ปลากรอบมันก็สิเค็มๆตัดเด้อพี่น้อง เพราะว่าผลไม้มันก็หวานๆเปรี้ยวๆอยู่แล้วเนาะ ใส่ปลากรอบลงไปนี่มันก็สิเป็นเค็มๆตัดแซ่บ มื้อนี้ก็ออกไปส่งของมาเด้อพี่น้อง มื้ออื่นก็จะไปส่งอีก อืมปลากรอบแซ่บอีหลีอืมเผ็ดอยู่เด้อพี่น้อง ข้าวโพดมันหวานเนาะแถวนี้บ่ทันเห็นแต่ตำกล้วยเด้อพี่น้อง บ่ทันมี ตำกระท้อนก็มี แต่ตำกล้วยน่ะบ่เห็นเลย กินน้ำก็เริ่มจะอิ่มแล้วพี่น้อง เอาอีกจะคำ หลายอยู่เด้อพี่น้องนี่เต็มจานเนี่ย นั่นแหละจ้ะมื้อนี้ก็เมนู ตำผลไม้รวมนะจ๊ะแซ่บแซ่บแซ่บหลายกินผู้เดียว <laughs> ให้พี่น้องมากินนำกัน ถ้าอยากให้กินหยังให้เบิ่งก็เม้นมาได้เด้อจ้ะเม้นมาเรื่อยๆหรือบ่กล้าเม้นก็ทักแชทมา ทักแชทมาบอกว่า หานั่นหานี่มากินให้เบิ่งแหน่อยากเบิ่งว่าจั่งซี้ นั่นล่ะจ้ะมื้อนี้ก็ขอฝาก เพจอยากหยังก็กินจ้า YouTube ดูก่อนรู้ก่อน Channel ยอดผู้ติดตามบ่ขึ้นเลยพี่น้องขึ้นแต่ละคนสองคน ขึ้นมื้อละคนกดไลค์กดแชร์กดแชร์ออกไปเพื่อเปิดการมองเห็นให้นำแหน่เด้อจ้ะ มันเอ่อ ยอดคนติดตามมันแบบมันปิดกั้นเนาะปิดกั้นบ่ค่อยเห็นจั่งซี้นะคนบ่ค่อยเห็น ก็กดแชร์ช่วยกันเด้อจ้ะเพื่อ เพจ YouTube สิได้อยู่ต่อไปโดนโดน สิได้หาแนวมาให้พี่น้องเบิ่งมากิน มาหยังนำกัน มื้อนี้ก็สิขอตัวลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ามื้อนี้ก็ไปกันเด้อจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย